สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาไปดูนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการในการพัฒนาด้านสังคมและเศรษฐกิจของประเทศนะคะ โดยที่การคิดค้นเหล่านี้ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยของคนไทยเราเองนี่แหละค่ะ หุ่นยนต์กู้ภัยพิบัตินี้ต้องยกให้เป็นพระเอกเลยค่ะ มีการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ร่วมกับเทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อให้สามารถช่วยในการกู้ภัยในที่ที่การสื่อสารถูกตัดขาดได้ ทั้งในน้ำบนภูเขาหรือพื้นดิน เพียงโยนลงไปจากเฮลิคอปเตอร์ในระยะห่างกันมากที่สุดถึง หนึ่ง กิโลเมตร จะกลายเป็นเครือข่ายการสื่อสารให้เราสามารถติดต่อกันได้ หรือใช้บอกตำแหน่งรายงานสถานการณ์ภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนนี้คือสถานีภาคพื้นดินรับสัญญาณดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาโนอา ต้นทุนต่ำเพียงหลักหมื่นบาทเท่านั้น สามารถทดแทนอุปกรณ์นำเข้าราคาสูงกว่า สิบ ล้านบาท ทำให้เราสามารถนำภาพถ่ายดาวเทียม มาใช้วางแผนป้องกันภัยพิบัติ และใช้ประโยชน์ทางวิชาการต่างๆได้นอกจากนี้ยังมีผลงานการสร้างหูฟังทางการแพทย์แบบดิจิทัล เพื่อติดตามบันทึกเสียงสัญญาณหัวใจ เพื่อช่วยให้แพทย์สามารถวิเคราะห์และรักษาโรคหัวใจได้อย่างแม่นยำขึ้น นวัตกรรมทางด้านพลังงานแห่งอนาคต เก็บเกี่ยวพลังงานจากแรงสั่นสะเทือนต่างๆรอบตัวมนุษย์ เช่นพลังงานจากข้อต่อหัวเข่าจากรถเข็นช้อปปิ้ง และพลังงานจากลมเป็นต้นค่ะ ประเทศไทยนั้นใช้เงินลงทุนในการวิจัยและพัฒนาไม่ถึง สองหมื่น ล้านบาท หรือว่าไม่ถึงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี นะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากค่ะ ประเทศอื่นๆเขาโดยทั่วไปแล้วก็จะใช้เงินในส่วนนี้ร้อยละหนึ่งถึงร้อยละสองของ จี ดี พี เลยนะคะ นอกจากนี้นักวิจัยในบ้านเราก็ยังคงมีน้อยอยู่ ดังนั้นเมื่อเราพบเห็นงานวิจัยของคนไทย หรือว่าสถาบันการศึกษาไหนที่คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาตอบโจทย์การพัฒนาของประเทศแล้ว ก็ควรจะมีการส่งเสริมต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะ น่าจะนำไปต่อยอดขยายผลเชิงพาณิชย์ เพื่อไม่ให้ความคิดเหล่านี้ต้องสูญเปล่าไปค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรายังเป็น user ก็คือซื้อเทคโนโลยีของคนอื่นเนี่ยมาใช้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็เริ่มมีการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเรียกว่าสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งต่างชาตินะคะ ณ ปัจจุบันเนี้ยพอเด็กจบไปเนี่ย เข้าไปทำงานเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไม่ใช่เป็น user อย่างเดียวแล้วนะคะ จะเป็นเหมือนนักคิด แล้วก็ทำการ ประดิษฐ์หรือว่าคิดสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อเสริมสร้างให้เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น อาจารย์คิดว่าจุดแข็งนะคะของวิศวกรไทยเนี่ยคือวิศวกรไทยเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้ได้ดีนะคะแต่จุดด้อยจุดหนึ่งนะคะอาจจะเป็นทางด้านภาษาแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับแบบก้าวกระโดดให้ทันคนอื่นเขาได้ค่ะ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นักวิจัยไทย แล้วก็สถาบันการศึกษาในประเทศไทยทุกๆคนในการคิดค้นวิจัยนวัตกรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็การพัฒนาประเทศนะคะ วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนค่ะ สามารถเข้าไปพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ หรือว่าแนะนำข้อมูลดีๆ แนะนำนวัตกรรมฝีมือคนไทยได้ตามช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ